สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลพรหมณีอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สี่ไร่ สามสิบสาม ตารางวา ขายยกแปลง สิบสอง ล้านบาท เป็นที่ขายแปลงนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ ราคานี้ยังต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับ ติดถนนสี่เลนนะครับ ด้านหน้านี่คือถมแล้วประมาณหนึ่งไร่กว่านะครับ แล้วก็มีต้นมะม่วงสามต้น บ้านเล็กสองหลังนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็เป็นที่ที่ว่างเปล่าครับ ด้านหน้าตรงนี้ผมหน้ากว้างประมาณสามสิบเมตร ด้านหลังผมกว้างยี่สิบเมตร ตรงนี้มุมฝั่งซ้ายครับผมเนี่ยผมยาวประมาณสองร้อยสามสิบเมตร มุมฝั่งขวาตรงเสาไฟฟ้าครับผมความยาวประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เลือกที่สวยผมทำเลดีติดถนนสี่เลนเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ครับผมก็จะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอบ้านนาเข้าสระบุรีครับผม ฝั่งตรงข้ามครับผม ก็จะมุ่งหน้าฝั่งนู้นผมมุ่งหน้าจะเข้าตัวเมืองนครนายกครับผม ห่างจาก ศาลากลางนะครับผมโกลบอลเฮาส์ประมาณ ห้ากิโลห่างจากโรงพยาบาลตัวเมืองหกกิโลห่างโลตัส แมคโครประมาณสิบกิโลห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรองประมาณ ยี่สิบกิโลครับ ทำเลดีมากเลยครับผมครับ ตามผมมานะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าครับผมนี่คือด้านหน้าครับ ถมแล้วประมาณหนึ่งไร่กว่านะครับนี่คือด้านหน้า จะมีต้นมะม่วง มะขามนะครับ แล้วก็มีบ้านเล็กสองหลัง มีขนุนครับ ด้านข้างฝั่งข้างขวาข้างเคียงเป็นที่ว่างเปล่านะครับ ส่วนด้านฝั่งซ้ายข้างเคียงเป็นที่ว่างเปล่าครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่ว่างเปล่าครับ ตอนนี้ผมก็จะกำลังเดินไปดู ด้านหลังนะครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้ผมกำลังเดินเดินมาข้างหลังนะครับ อ่าตรงนี้คือแนวด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ค่าถมก็ถมมาอีกสักหนึ่งเมตรครับผมประมาณนี้ครับผม ฝั่งซ้ายก็จะยกล่องไว้ครับฝั่งซ้าย สนใจที่เป็นนี้ครับเบอร์โทรของผมศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ สวัสดีครับ